พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง
สิ่งที่ดีมองดูเข้าใจ ที่ถูกนั้นให้เรายึดไว้ แบ่งแยกดีและแล้วไม่จำเป็นหลงตามโลกที่เพี้ยนไปสิ่งบิดเบือนเข้าใจเสียไหมอย่าลังเลหมดความเลื่อมใส อยู่ในทางที่ดีตามหลักคำสอนสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ ทะลุมิติมายา ตอนที่สิบสอง วจีกรรมตอนที่หนึ่ง
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยหยุดนะเจ้าปีศาจอย่าจับพ่อกับแม่ข้าไปอย่านะอย่า
เป็นอะไรไปศิลา ฝันร้ายเหรอ
นี่ข้าฝันไปหรอกเหรอเนี่ยทำไมข้ารู้สึกใจคอไม่ดีเลย
เจ้าคงเป็นห่วงมากไปน่ะใจเย็นๆนะศิลา
เฮ้ย
เมื่อเจ้ามองทะลุปัญหาได้ ก็จะพบปัญญาที่นำไปสู่ทางแก้ปัญหาเอง
มองทะลุปัญหาอะไรหรอท่านอาจารย์
เปิดคัมภีร์ดู ปริศนาข้อต่อไปปรากฏแล้ว
ท้องฟ้านกบินอะไรกันเนี่ย
ทุกคนรู้ไหมจ๊ะว่าคำพูดทำให้คนรักกัน สามัคคีกันก็ได้ หรือทำให้เกลียดกัน ทะเลาะกันก็ได้ แต่คนมากมายกลับตกเป็นเหยื่อของข่าวปลอม และข้อมูลความเชื่อผิดๆทำให้เกิดความขัดแย้ง แตกแยก เกลียดชัง จนใช้คำพูดทำร้ายกันมากขึ้นเรื่อยๆ
แล้วเราต้องทำยังไง ถึงจะไม่เผลอใช้คำพูดร้ายๆไปทำลายคนอื่นแล้วเจ้าคะ
ทุกคนต้องมีวจีสุจริตยังไงล่ะ
เอ๋วจีสุจริต มีอะไรบ้างเจ้าคะ
วจีสุจริตคือพูดแต่ความจริงไม่พูดโกหกไม่พูดหยาบพูดแต่คำไพเราะไม่พูดทำร้ายจิตใจคนอื่นหรือยุยงให้คนทะเลาะกันพูดแต่สิ่งที่มีสาระและสร้างสรรค์
อืม
กระจิบข่าวแห่งชมรมยกเมฆมาแล้ว
ว้ายว้ายว้าย
กระจิบข่าวมาแล้ว
มาแล้ววันนี้จะมีข่าวอะไรนะ
ไปดูกันเถอะ
เอาเด็กๆหืมเดี๋ยวก่อนจะไปไหนกันนี่มันเวลาเรียนนะ
ภาพท้องฟ้ากับนกบินเมื่อกี้นี้เหมือนในคัมภีร์เป๊ะเลยนะเจ้าปัน
ข้าไม่ชอบชมรมยกเมฆกระจิบข่าวอะไรนี่เลย
เอ๊ะทำไมล่ะพราว
พวกเจ้าก็ฟังดูก็แล้วกัน
ข่าวร้อนข่าวแรกเช้านี้เป็นเรื่องของแตงโมโมโมรู้ไหมว่ามีข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วว่ากินแตงโมแล้วต้นแตงโมจะงอกออกมาทางสะดือกรี๊ดน่ากลัวที่สุด
จริงเหรอ
อย่าปล่อยให้เมล็ดแตงโมอยู่ในท้องพวกเจ้าเป็นอันขาดเดี๋ยวมันโตเป็นต้นทะลุสะดือออกมาจริงๆจะหาว่ากระจิบไม่เตือนเอ้าถ้าชอบข่าวนี้ปรบมือดังๆหน่อย ขอบคุณขอบคุณ
เจ้ากระจิบนี่คิดข่าวโกหกเก่งจริงๆฝีมือใครไปดลใจให้เนาะ
ทำไมทุกคนเชื่อข่าวของกระจิบกันง่ายขนาดนี้เนี่ย
นั่นสิถ้ากินแตงโมและต้นแตงโมจะงอกในท้องทะลุสะดือป่านเนี้ยข้าคงงอกออกมาเป็นสิบสิบต้นแล้ว
แย่แล้วข้าเพิ่งกินไปเมื่อเช้าทำไงดีล่ะ
เฮ้ยระวังสะดือทะลุนะ
ว้ายแตงโมหนีเร็ว
ไม่เอาแล้วไม่กินแตงโมแล้ว
เอาเอาเอากลัวอะไรกันล่ะเนี่ยคนแก่งงไปหมดแล้ว
โอ้โอ้โอ้ยกระจิบข่าวยังไม่จบนะจ๊ะเรื่องนี้ต้องขยายคุณหนูน่ารักที่เพิ่งกลับใจเป็นคนดีได้ไม่นานท่าทางจะดีแตกอีกแล้วจ้า
เย้ยราวนั่นภาพเจ้านี่
เอ๊ะข้าถูกแอบถ่ายตอนไหนกันเนี่ย
จิ๊บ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 คุณหนูพราวผู้เคยหลงไหลหมวกขนนกตอนนี้ระแกนกไม่ได้แล้วเลยจะหันมาถอนขนตุ๊กเหมียวไปทำหมวกแทนอุ๊ยตายอุ๊ยตายนี่เรียกว่ากลับใจเป็นคนดีแล้วจริงๆเหรอเนี่ย นี่แหละนะความใจดำคงฝังลึกเหมือนผ้าเปื้อนหมึกซักยังไงก็ไม่ขาวสะอาดขึ้นมาหรอกเอ้าใครถูกใจข่าวนี้ปรบมือดังๆหน่อย
ว้าว
ว้าว ได้ยินแล้วชื่นใจจริงๆดีมากพูดส่อเสียดให้คนแตกแยกให้ทะเลาะกันไปเลย <laughs> ไปหาเหยื่อใหม่ๆต่อดีกว่า
ไม่น่าเชื่อเลยว่าพราวจะทำแบบนั้นอีกโธ่จะไปหวังอะไรกับยายพราวชีวิตเนี่ยคงไม่รู้จักหรอกว่าความดีอะทำยังไงอย่าไปคบเลยคนแบบเนี้ย
เจ้าเด็กนี่ก็วาจาเสียดแทงทำร้ายจิตใจดีจริงๆข้าชอบ
เออแต่ไปกันเถอะนะ
ทำไมต้องพูดให้เจ็บใจขนาดนี้ด้วยอ่ะเฮ้ย ทุกคนเชื่อเรื่องโกหกของกระจิบโดยไม่พิสูจน์หาความจริงเลยว่าข้าทำหรือไม่ได้ทำ
แต่ข้าเชื่อเจ้านะพราวเจ้าต้องเข้มแข็งอย่าไปหวั่นไหวกับคำส่อเสียดพวกนั้น
ถูกต้องความจริงก็คือความจริง
ใช่
นี่นี่นี่
เขียนไปเลยอย่างนี้
ยายพราวจอมโหดอย่าให้โกรธเดี๋ยวถูกจับถอนขน
ข้าเขียนบ้างข้าเขียนบ้าง
เขียนให้เต็มเลย
ว้ายมาแล้วยายพราว
มาแล้วมาแล้ว
เย้ยมาแล้วยายพราวจอมโหด
นี่ข้าต้องถูกมองแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนนะ
อีกไม่นานหรอกเราต้องเจอตัวกระจิบแน่
อีกไม่นานนี้ล่ะคอยดูเถอะสิ่งที่ข้าพูดจะเป็นจริงหมู่บ้านของเราจะเต็มไปด้วยเชื้อโรคร้ายไม่มีแสงสว่างต้นไม้เหี่ยวแห้งตายอากาศที่อบอุ่นนี้ก็จะกลายเป็นหนาวเย็นจนน้ำแข็งจับไปทั่วสิ่งมีชีวิตจะอยู่ไม่ได้พวกเราต้องตายแน่ๆตายแน่ๆ
จะเดินไปเดินมาอีกนานไหมเนี่ยข้าเวียนหัว
ไม่ได้การแล้วข้าต้องเตรียมหาที่อยู่ใหม่หรือว่าจะไปอยู่เมืองใต้ดินดีนะในนั้นน่าจะปลอดภัยแต่ข้าต้องตุนอาหารไว้เยอะๆใช่ๆต้องรีบตุนอาหารแล้ว
พูดเพ้อเจ้อไปเรื่อยๆอย่าหยุดเดี๋ยวข้าเหงาหู
ส้มซ่านี่ก็พูดเพ้อเจ้อทั้งวันแต่ไม่มีใครสนใจฟังเลยสักคน
ก็คงมีแค่เด็กสองคนนั้นละมั้งที่ทนฟังได้
ใครแอบนินทาข้าอยู่ตรงนั้นน่ะ อ๋อคุณหนูพราวนี่เองว่างมานินทาข้าขนาดนี้ทำไมไม่เอาเวลาไปจับตุ๊กเหมียวถอนขนมาทำหมวกใบใหม่ซะล่ะ
หยุดว่าร้ายข้าได้แล้ว
ทำไมจะทำร้ายข้าเหรอเอาเลยสิข้าสู้นะ นี่นะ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 
เอ๊ะแผลเป็นรูปส้มนี่ทำไมรู้สึกคุ้นๆ
มีอะไรเหรอศิลา
ไม่มีอะไรหรอกข้าอาจจะจำผิดเอง
ศิลาเห็นความผิดปกติอะไรในตัวส้มซ่ากันแน่และพราวจะตามล่าหาตัวจริงของกระจิบข่าวแห่งชมรมยกเมฆได้หรือไม่โปรดติดตามในตอนต่อไป
คำทำคำไทย วจีกรรมหมายถึงการกระทำทางวาจาเจ้ารู้ไหมศิลาว่าข้อไหนไม่อยู่ในวจีกรรม ข้อหนึ่งลักขโมยข้อสองเพ้อเจ้อข้อสามคิดปองร้าย
ง่ายมากข้อหนึ่งกับข้อสามไงล่ะไม่ใช่วจีกรรมแต่เป็นกายกรรมการกระทำทางกายกับมโนกรรมการกระทำทางใจ
โอ้โหรู้ได้ไงเนี่ย
แหม ข้าก็อ่านหนังสือเป็นนะเจ้าปัน
ต้องอย่างนี้สิเพื่อนข้า
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับ
คำทำคำไทย ในตอนต่อไปกระจิบข่าวเผยแพร่เพลงแรประคายหูหวังจะให้ทุกคนพูดคำหยาบในขณะที่พวกศิลาก็เดินหน้าขัดขวางตามจับกระจิบข่าวตัวจริงเรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามชมกันนะครับ